เทศบาลตำบลเวียงเทิง เมืองต้นแบบสิ่งแวดล้อมยั่งยืนอาเซียน เทศบาลตำบลเวียงเทิงเป็นเมืองน่าอยู่ คนมีความสุข มีการเรียนรู้และพัฒนาบริหารจัดการก้าวหน้า รักษาสิ่งแวดล้อมยั่งยืน นี่คือวิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลเวียงเทิง จังหวัดเชียงราย ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการบริหารจัดการ ที่มุ่งเน้นให้ผู้คนมีส่วนร่วม ในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยบริบทของเมืองเวียงเทิง เป็นสังคมเมืองกึ่งชนบท ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขาย การเกษตรกรรม และรับจ้าง
เรื่องของสิ่งแวดล้อมของเมือง เราจะมองจากต้นทุนของสิ่งที่เรามีนะครับ จากการที่เราได้เข้าเรียนรู้จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องดูแลในเรื่องของดินน้ำป่าไม้อากาศและขยะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษา ดังนั้นเทศบาลเวียงเทิง จึงคิดค้นว่าทุนที่ใช้ในพื้นที่ของเราไม่ว่าจะเป็นดินน้ำป่าไม้ ต้องมีการรักษาและทำให้ประชาชนรับรู้ถึงแนวทางในการทำงาน และมีส่วนร่วมมากที่สุด
เรามีการปลูกสร้างจิตสำนึกให้แก่ชุมชนนะครับ โดยเราจะใช้เครือข่ายของเด็กเยาวชน จะเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะครับ มัคคุเทศก์น้อยจะเดินสำรวจป่าและก็ศึกษาทั้งต้นไม้ ศึกษาพืชสมุนไพร แล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในการให้ความรู้กับชาวบ้านนะครับ แล้วทีนี้ในส่วนของการวางแผน เราจะวางแผนในด้านวิชาการ และการป่าไม้ในเรื่องขององค์ความรู้ในการจัดการพื้นที่ป่านะครับบางทีป่าทั้งหมดอาจจะเป็นป่าชุมชนประมาณ สี่ร้อยห้าสิบหก ไร่ เป็นเขตอุทยานประมาณ ห้าพัน กว่าไร่ครับ ซึ่งเกินกว่า เจ็ดสิบหกจุดห้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นป่าซับน้ำและเป็นป่าอนุรักษ์ที่ชุมชนร่วมกันครับ
เราจะให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่เราก็จะเน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนด้วย เพราะฉะนั้นปัญหาในทุกปัญหาเราจะมาตั้งโจทย์ก่อน เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ออกแบบเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขร่วมกัน หลังจากนั้นก็ทดลองวิธีการปรับปรุงและแก้ไข เสร็จปุ๊บถ้าหากว่าเรายังมีปัญหาเราก็จะมาปรับปรุงและพัฒนาแนวทางในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง อันเป็นวิถีของพี่น้องประชาชนครับ เราใช้ ห้า ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกคือการกำหนดประเด็นปัญหาในแต่ละพื้นที่ซึ่งมีความแตกต่างกัน เสร็จปุ๊บเราจะมาออกแบบการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยแนวทางอย่างไรดี ที่จะทำให้ประชาชนมีความพึงพอใจ หลังจากนั้นเราจะกำหนดกติกาว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหน้าที่อย่างไรบ้าง เสร็จจากกติกาเสร็จก็จะแบ่งหน้าที่การดำเนินงาน หลังจากนั้นก็จะมีการประเมินและวัดความรู้ส่งข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชน เสร็จแล้วก็จะสร้างเป็นวิถีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องครับ
จากความต้องการในการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมเมืองดังกล่าว ทำให้เทศบาลตำบลเวียงเทิง เข้าร่วมดำเนินโครงการเมืองต้นแบบสิ่งแวดล้อมยั่งยืนอาเซียน โดยมีหลักคิดในเรื่องการพัฒนาคนเพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยตอบสนองความต้องการในการพัฒนาของประชาชน ที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่เป็นหลัก
แรงจูงใจจากการที่เราได้ร่วมโครงการของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องของเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนเนี่ยทำให้เรารู้ว่าแนวทางในการดำเนินงานของกรมเป็นแนวทางที่จะสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับท้องถิ่น ดังนั้นเทศบาลตำบลเวียงเทิงจึงได้ดำเนินการเข้าร่วมทุกๆปี และก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งได้สู่ถึงเมืองน่าอยู่ของอาเซียนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิใจและจะต้องรักษามาตรฐานนี้ให้ดีขึ้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับแนวคิดกับเป้าหมายเนี่ยไม่ยากครับ เพราะ เราเป้าหมายหลักๆของเราคือ เราต้องการให้บ้านเมืองเราสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม มีทัศนียภาพที่สวยงาม ไม่มีขยะ ส่วนแนวทางเนี่ยสิ่งที่สำคัญสุดคือ เราเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงานด้านใดก็ตาม ถ้าพี่น้องประชาชนเราไม่มีส่วนร่วมเนี่ยการดำเนินงานก็จะไม่ประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับแนวคิดสำหรับวิธีการที่เรานำมาปรับใช้เรื่องของการจัดการขยะเนี่ยครับก็คือหนึ่งเรา เน้นการมีส่วนร่วมอย่างที่ผมเรียนไปนะครับโดยให้ชุมชนเรารับรู้รับทราบว่าเราจะมีวิธีการจัดการขยะอย่างไรนอกจากนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องมีการออกแบบและวางแผนร่วมกันครับที่นี่เรากำหนดในทางเรื่องของการใช้สัญลักษณ์ ในการคัดแยกขยะแบ่งเป็นสองประเภทคือธงเขียวและธงแดงธงเขียวนี่เขาสามารถจัดการขยะเปียกได้ด้วยตนเองที่บ้านแล้วก็ส่วนธงแดง ไม่สามารถจัดการขยะเปียกได้ ตลาดสดสามขอนะครับจริงๆเป็นตลาด เป็นตลาดของชุมชนจุดเด่นของตลาดที่นี้ครับจะมีลักษณะอยู่สามอย่างหรือสามขอที่ที่เราได้ไปศึกษาดูนะครับ ขอแรกคือเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจของเขาก็คือที่ผมนำเรียนไปคือเป็น ตลาดที่นำสินค้านะครับที่ในชุมชนมาแลกเปลี่ยนไปไปพ่วงเรื่องของ ขอเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับก็เลยเป็นการรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟม
พัฒนาจากปัจจุบันให้ดีขึ้น และก็เป็นต้นแบบให้ท้องถิ่นอื่นมาเรียนรู้ร่วมกันแลกเปลี่ยนร่วมกันครับรวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับอาเซียนด้วยครับเทศบาลตำบลเวียงเทิงรวมถึงพี่น้องประชาชนมีความภาคภูมิใจในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะน้ำเสียป่าไม้พื้นที่สีเขียวสภาพอากาศเราจะรักษามาตรฐานของเราแบบนี้ไว้จนกระทั่งสร้างเป็นวิถีของคนเวียงเทิงนะครับเพื่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในทุกๆมิติให้เกิดความยั่งยืนเป็นที่ชื่นชมและเป็นที่สามารถรองรับในการเรียนรู้ดูงานจากพื้นที่อื่นๆได้ดีตลอดไปครับ
เวียงเทิงเมืองน่าอยู่เรียนรู้พัฒนารักษาสิ่งแวดล้อมยั่งยืนเย้